เอ๊ะ
เหงาไงวันนี้เหงา
เออตามหาแฟนเหรอแฟนหายเหรอ
ใช่
เออแล้วรู้ได้ไงว่าอยู่นี่ล่ะ
รู้
อะ
รู้อยู่แล้ว
ไอ้จัดวันยังกลับด้วยได้ไหมอ่ะ
โอ้ยจะนั่งยังไงเหรอ
เอ อทีปั่นจักรยานแล้วนึ่งออกกำลังกายเหรอคะที่หลัง
ไม่มาหาเธอแหละมาหาเธอนั่นแหละ
ฮะ หิวข้าวอะสิ
ไม่ไม่หิว
อะไรลองขี่ไปขี่ไปทางนั้นสิ <laughs> โชว์สเต็ปหน่อยสิ เออ จะโอ๊ย ยกล้อ
ยกไม่ได้แล้ว
<laughs> จักรยานเล็กไปนิดนึงนะคะ ทุกคนดูนะ <laughs> นางอยู่นางหลับอยู่บ้านคนเดียว เช้าไงตื่นเช้ากันไปทำบุญก็เลยกลับมาก็เลยนางก็หลับดิฉันยังไม่ได้หลับเดี๋ยวคืนนี้จะให้นางขายทุเรียนก่อนดิฉันนะคะดิฉันจะงีบบ้างดิฉันยังไม่ได้นอนเลย <laughs>
ทำไมเป็นเช่นนั้นล่ะอเจ้า
ก็เขายังไม่ได้นอนอ่ะ น่ารักนักนะ หล่อด้วย
แฟนใครอะหล่อจัง
อ่ะเชิญตรวจงานหน่อยค่ะ เป็นไงบ้างคะเรือนหอเรา
ก็ไม่ขออะไรมากขอบ้านใหม่ขอที่ทำยากันยุงไว้เยอะๆหน่อยนะ แดงหมดแล้ว
<laughs> ไม่ได้ยุงใช่ตอนไลฟ์ไง แต่ว่าแพ้
ใช่เป็นคนแพ้
ยุงมันจะมีทุกไอตัวไวรัสตรงไอ้นี่มันนะ
เป็นคนแพ้ง่าย
เหรอ
เหมือนแพ้เธออะ
เออ
เออมาจีบแล้วก็แพ้ง่าย
เอ้ ยทำไมปากหวานจังเลยวันนี้ต้องการอะไรคะ
ต้องการสักหนึ่งที
เออ
กูบ้านใหญ่มากเลยอ่ะ
นี่ยังไม่เสร็จอันนี้เพิ่งชั้นเดียวนะเหลืออีกชั้นหนึ่งค่ะ ฉันรักเธอ
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย เอาดี
เออชั้นล่างเสร็จแล้วแต่อีกชั้นยังไม่เสร็จฉันรักเธอ
ใหญ่มากเอ้าหันหน้ามาทางนี้เหรอ
ใช่
เอาเหรอ
อันนั้นอย่างนะ
ถูกต้อง ถ้าหันออกไปนู่นวุ่นวายเพราะว่าเดี๋ยวมันมี
อ๋อ
โน่นนี่นั่นก็หันออกมาทางนี้
อู้ใหญ่มากเลยเนาะ
เออทุกคนโอ้ย
เอ้ยเอ้ย
ทุกคนคะเจ้าของบ้านตัวจริงมาตรวจบ้านแล้วค่ะเออ
เอออันนั้นอ่ะ
อะไรคะ
อันนั้นอ่ะต้องปรับนะ
โอเคค่ะตรงนั้นนะคะ
เออ
เดี๋ยวได้ช่างดูแลให้นะคะต้องการอะไรยัง
เออ
น่ารัก
ไงก็
โอ้ยอ่าง
แจ้งได้ค่ะ
มันตื้นไปขุดเพิ่มหน่อย
อ๋อสระเหรอคะโอเค
ใช่ ต้นไม้สั่งมาเพิ่มหน่อย
เออเออเออ
น้อยไปหน่อย
เออ
เดี๋ยวเอาภูเขาลงตรงนี้เลยนะ
เออเออคือเนาะ คือเอาไปทางนู้นสิคะไปเชิญค่ะ
คนภูเขายังไง
อืมไปได้ค่ะ
ขุดดินมาแล้วมาปลูกกันเป็นแบบเดิม
อืมคือเนาะ
อุ้ยใบไม้อันนี้แล้วเนาะมันแบบ
เขาเอาดินมาลงอีกไงตรงนี้ปรับดิน
โอ
ปรับห้น้าดินให้มันแต่ก่อนมันมันที่มันไม่เสมอกัน
ย
อันนี้ช่องอะไรอ่ะ
อู้
ฮะ
ใหญ่มากเลย
ดูอะไร
ไม่รู้เหมือนกันป้าก็อยากรู้เหมือนกัน
ร่มตรงนี้ร่มรื่นแน่นอนเลย
ระวังนะลูกระวังเหล็ก ฮะ
ตรงนี้แบบร่มรื่น
ก็เป็นสวนไง สวนของเราสองคน สวนเอเดน
อ๋อ ต้นนี้ออกใบแล้ว มันต้นใบเงินใบทองอ่ะ
บ้านี่ก็ต้นทองกวาวที่บ้านไม่มีเหรอ
เอาเหรอ
เขาอยากได้ต้นอันนั้นน่ะที่ที่คนที่บุรีรัมย์เขาเอามาจัดไอ้นี่กันน่ะ
อ๋อต้นสะแบงเหรอ
เออเออที่ฟ้าหญิงเสด็จอ่ะ
ต้องติดต่อใครอ่ะ
ซื้อมาปลูกได้เยอะแยะขออยากเราอยากได้
อ๋อเหรอ
โอ้มาซะจนคนอื่นเขาจะกลับแล้วค่ะนางเพิ่งมานะคะสงสัยลูกเขยจะหิวข้าวแล้วนะคะ
ยังครับยัง หาแฟนไม่เจอ
เอ้ย <laughs> นะเอากลัวแฟนหายเหรอตื่นมาสะดุ้งใช่ไหมแฟนหาย
หาย
เออ <laughs> อะไรอ่ะ
น่ารัก
รู้ว่าบรรยากาศก็จะอย่างนี้ค่ะจะเย็นๆอยู่กันไป
ดูต้นไม้แบบใหญ่มากเลย
เหมือนเด็กน้อย กายครับแม่ขึ้นรถไปเลย
จักรยานเหรอ
ใช่บิ๊กอัพ
อย่าไปเหยียบท่อถ้าแตกขึ้นมาจบจะเธอ
กลับแล้วค่ะทุกคนมาตั้งแต่ตอนเย็นๆนะ
ปวดมือตีน เอ๊ะเธอแล้วเราว่าเราสั่งไอ้ของ ที่ว่าเป็นไอ้นี่อ่ะ
อะไรคะ
เอาขึ้นไปให้แม่อ่ะ
มาเอามาโทรศัพท์เครื่องนั้นกับไม้เออ เออ
ยังไม่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยวดิฉันจะเดินกลับ เดินฉันไปเรื่อยๆ ไม่เอาป้าถ่ายคลิปเฉยๆ ไปกับลุงฟอร์ดไหมลูก <laughs> ลุงฟอร์ดเอามากันไปด้วย เรียกพี่ฟอร์ดไม่ได้นะเพราะว่าเขามีศักดิ์เป็นลุง เขาเป็นแฟนป้าเขาก็ต้องเป็นลุงเขาเรียกว่าลุงฟอร์ด <laughs> เขามีศักดิ์เป็นลุงนะเขาเขาเป็นผัวป้ารู้ไหม เออ นะ จบ ขับมาเต
เอาไปไหน
เย็นๆ
ไว้หน้ารถ
ฮะ
ไว้หน้ารถ
อืมเอาไปด้วยถือไปด้วยถือกลับไปด้วย
ขึ้นบ้านใหม่แต่งงานไปเลย
ไป ต่อไปก่อนเลยฮะ อะไรอ่ะ
มีอยู่ เจอกันที่บ้าน
<laughs> เออ <laughs> ดื้อมากทุกคนทำไมไม่ขี่มอเตอร์ไซค์มาล่ะจะได้รับแฟนกลับไปด้วย
เจไม่เจอ
โอ้ย แล้วเป็นจักรยานก็ไม่ซ้อนท้ายไม่ได้ <laughs> ดื้อมาก ของมันห่วงบ้าน เบรก
น่ารัก
เหงาไงเลย
น่ารัก
<laughs> เออตามหาแฟนเหรอแฟนหายเหรอ เออแล้วรู้ได้ไงว่าอยู่นี่ล่ะ
รู้
ฮะ
รู้อยู่แล้ว
เอ้ยจัดวันจักรยานกลับด้วยได้ไหมอ่ะ
โอ้ยจะนั่งยังไง
เออทีปั่นจักรยานแล้วนึ่งออกกำลังกายเหรอคะที่หลัง
ไม่มาหาเธอแหละมาหาเธอนั่นแหละ
ฮะ หิวข้าวอะสิ
ไม่ไม่หิว
อะไรลองขี่ไปขี่ไปทางนั้นสิ โชว์สเต็ปหน่อยสิ เออ แต่โอ๊ย ยกล้อ
ยกไม่ได้แล้ว
<laughs> จักรยานเล็กไปนิดนึงนะคะ ทุกคนดูนะ <laughs> นางอยู่นางหลับอยู่บ้านคนเดียว เช้าไงตื่นเช้ากันไปทำบุญก็เลยกลับมาก็เลยนางก็หลับดิฉันยังไม่ได้หลับเดี๋ยวคืนนี้จะให้นางขายทุเรียนก่อนดิฉันนะคะดิฉันจะงีบบ้านดิฉันยังไม่ได้นอนเลย <laughs>
ทำไมเป็นเช่นนั้นล่ะอเจ้า
เพราะเขายังไม่ได้นอนอ่ะ น่ารักนักนะ หล่อด้วย
ใช่รอด้วย
อ่ะเชิญตรวจงานหน่อยค่ะ เป็นไงบ้างคะเรือนหอเรา
ก็ไม่ขออะไรมากขอบ้านใหม่ขอที่ทำยากันยุงไว้เยอะๆหน่อยครับ แดงหมดแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่ได้ยุงใช่ตอนไลฟ์ไง แต่ว่าแพ้
ใช่เป็นคนแพ้
ยุงมันจะมีทุกไอตัวไวรัสตรงไอ้นี่มันนะ
เป็นคนแพ้ง่าย
เหรอ
เหมือนแพ้เธออะ
เออ
เออมาจีบแล้วก็แพ้ง่าย
เอ้ ยทำไมปากหวานจังเลยวันนี้ต้องการอะไรคะ
ต้องการสักหนึ่งปี
เออ
อุบ้านใหญ่มากเลยอ่ะ
นี่ยังไม่เสร็จอันนี้เพิ่งชั้นเดียวนะเหลืออีกชั้นหนึ่งค่ะ ฉันรักเธอเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เอาดี
เออชั้นล่างเสร็จแล้วแต่อีกชั้นยังไม่เสร็จฉันรักเธอ
ใหญ่มากเอ้าหันหน้ามาทางนี้เหรอ
ใช่
เอาเหรอ
อันนั้นอย่าง
ถูกต้อง ถ้าหันออกไปนู่นวุ่นวายเพราะว่าเดี๋ยวมันมี
อ๋อ
โน่นนี่นั่นก็หันออกมาทางนี้
อู้ใหญ่มากเลยเนาะ
เออทุกคนโอ้ย
เอ้ย
ทุกคนคะเจ้าของบ้านตัวจริงมาตรวจบ้านแล้วค่ะเออ
เอออันนั้นอ่ะ
อะไรคะ
อันนั้นอ่ะต้องปรับนะ
โอเคค่ะตรงนั้นนะคะ
เออ
เดี๋ยวจะให้ช่างดูแลให้นะคะต้องการอะไรยังไงก็
เออ โอ้ยอ่าง
แจ้งได้ค่ะ
มันตื้นไปขุดเพิ่มหน่อย
อ๋อสระเหรอคะโอเค
ใช่ ต้นไม้สั่งมาเพิ่มหน่อย
เออเออเออ
น้อยไปหน่อย
เออเออคือเนาะคือ
เดี๋ยวเอาภูเขาลงตรงนี้เลยนะ
คือเอาไปทางนู้นสิคะไปเชิญค่ะ
คนภูเขายังไง
มันเดินไปทางไหน
อืมได้ค่ะ
ขุดดินมาแล้วมาปลูกไปเป็นแบบเดิม
อืมคือเนาะ
อุ้ยใบไม้อันนี้แล้วเนาะมันแบบ
เขาเอาดินมาลงอีกไงตรงนี้ปรับดิน
โอ
ปรับห้น้าดินให้มันแต่ก่อนมันมันที่มันไม่เสมอกัน
ย
อันนี้ช่องอะไรอ่ะ
อู้
ฮะ
ใหญ่มากเลย
ดูอะไร
ไม่รู้เหมือนกันป้าก็อยากรู้เหมือนกัน
ร่มตรงนี้ร่มรื่นแน่นอนเลย
ระวังนะลูกระวังเหล็ก ฮะ
ตรงนี้แบบร่มรื่น
ก็เป็นสวนไง สวนของเราสองคน สวนเอเดน
อ๋อ ต้นนี้ออกไปแล้ว มันต้นใบเงินใบทองอ่ะ
บ้านี่ก็ต้นทองกวาวที่บ้านไม่มีเหรอ
เอาเหรอ อืม
เขาอยากได้ต้นอันนั้นน่ะที่ ที่คนที่บุรีรัมย์เขาเอามาจัดไอ้นี่กันน่ะ
อ๋อต้นสะแบงเหรอ
เออเออที่ฟ้าหญิงเสด็จอ่ะ
ต้องติดต่อใครอ่ะ
ซื้อมาปลูกได้เยอะแยะขออยากเราอยากได้
เอาเหรอ
โอ้มาซะจนคนอื่นเขาจะกลับแล้วค่ะนางเพิ่งมานะคะสงสัยลูกเขยจะหิวข้าวแล้วนะคะ
ยังครับยัง หาแฟนไม่เจอ
เอ้ย นะเอากลัวแฟนหายเหรอตื่นมาสะดุ้งใช่ไหมแฟนหาย
หาย
เออ อะไรล่ะ ดูบรรยากาศก็จะอย่างนี้ค่ะเป็นเย็นๆอยู่กันไป
ดูต้นไม้เขา
มันเด็กน้อย ไปครับแม่ขึ้นรถไปเลย
จักรยานเหรอ
ใช่ปิกอัพ
อย่าไปเหยียบท่อถ้าแตกขึ้นมาจบจะเธอ
กลับแล้วค่ะทุกคนมาตั้งแต่ตอนเย็นๆนะ
ประตูตี เอ๊ะเธอแล้วเราว่าเราสั่งไอ้ของ ที่ว่าเป็นไอ้นี่อ่ะ
อะไรคะ
เอาขึ้นไปให้แม่อ่ะ
มาเอามาโทรศัพท์เครื่องนั้นกับไม้ถือ เออ
ยังไม่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยวดิฉันจะเดินกลับ เดินฉันไปเรื่อยๆ ไม่เอาป้าถ่ายคลิปเฉยๆ ไปกับลุงฟอร์ด